ความสุข ขึ้นชื่อว่าความสุข ทุกคนเกิดมาก็ปรารถนาที่จะมีความสุข ความสำเร็จในชีวิตกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าความปรารถนาที่จะมีความสุขนั้นมีไม่เหมือนกัน เรามาดูกันว่าในแต่ละชีวิตของแต่ละคน ความสุขที่เขาชอบกันนั้นเป็นอย่างไร คนตาบอด เขาก็บอกว่าแค่เขามองเห็นได้เห็นโลกที่สวยงาม เขาก็มีความสุขแล้ว คนขอทาน ก็บอกว่าแค่เขามีข้าวกินอิ่มท้องของแต่ละวัน เขาก็มีความสุขในชีวิตแล้ว คนเจ็บป่วยพิการ เขาก็บอกว่าแค่เขาหายป่วย กลับมาเดินได้ปกติเหมือนคนทั่วไป เขาก็มีความสุขแล้ว ชาวไร่ชาวนา เขาก็บอกว่าให้ราคาพืชผลทางการเกษตร มีราคาดี เขาก็มีความสุขแล้ว พ่อค้าแม่ขาย เขาก็บอกว่าให้การค้าการขาย ให้ขายดีขึ้นดีขึ้น ให้ค้าขายดีทุกวัน มีกำไรเขาก็มีความสุขแล้ว นักเรียนนักศึกษา เขาก็บอกว่าแค่เขาสอบผ่านได้เรียนในคณะวิชาที่เขาต้องการ เขาก็มีความสุขใจแล้ว เด็กน้อย แค่พ่อแม่ดูแลป้อนข้าวป้อนนม เขาก็มีความสุขเหนืออื่นใดแล้ว คนแก่คนชรา เพียงแค่ลูกหลานมาดูแลปฏิบัติใกล้ชิด ชีวิตในบั้นปลายเขาก็มีความสุขที่สุดแล้ว แล้วความสุขของคุณล่ะ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน สรุป ความสุขก็อยู่ที่ความคิดและความรู้สึกพอใจของแต่ละคนนั่นเอง ดังนั้นเราจึงควรสร้างความสุขให้เกิดขึ้นที่จิตใจของเราเอง ดีกว่าไปวิ่งหาความสุขจากภายนอก
จำไว้ว่า เส้นทางของเราไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อในโชคชะตาที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้องรับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพ เต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมาน กับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น ก็คือหน้าที่ของ พวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีลสมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ แล้วถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด